อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ศึกษาอยู่คณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกการศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชน การจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 3 นะคะ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ค่ะ
กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 3 มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นปีที่ 2 หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาทันตสาธารณสุขครับ วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรังครับ
กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 3 มหาวิทยาลัยอูอินสมารัง คณะอุซูลุดดีน สาขาอิสลามศึกษา
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 1 คณะครุศาสตร์ วิชาเอกธุรกิจศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
เป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยฟาตอนี คณะอิสลามศึกษาและนิติศาสตร์สาขาวิชาชาริอะห์ชั้นปีที่ 2 นะคะ
นักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาชาริอะห์นะครับ คณะอิสลามศึกษาและนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยฟาตอนีนะครับ
ศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับ
ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง สำนักการแพทย์บูรณาการสาขาแพทย์แผนจีนนะคะ
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นระดับอุดมศึกษาชั้นปีที่ 2 นะคะ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาชีวอนามัยและความปลอดภัย วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลาค่ะ
มีตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ที่สถาบันภาษานานาชาติมหาลัยฟาตอนีค่ะ เพื่อต่อในคณะอิสลามศึกษาและนิติศาสตร์สาขาอุซูลุดดีนหลักสูตรนานาชาติค่ะ
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 2 คณะสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาทันตสาธารณสุข วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลาค่ะ
กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 2 นะคะ สำนักวิชาพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ
ต้องขอขอบคุณผู้จัดการและก็ทางโรงเรียนมากเลยนะครับ ที่สนับสนุนทุนการศึกษา
ขอบคุณทางโรงเรียนที่มอบโอกาสให้กับดิฉัน เพราะทุนสามารถแบ่งเบาภาระให้กับทางบ้านของดิฉันได้
ดีใจที่ทางโรงเรียนได้ให้การสนับสนุนทุนการศึกษา
ขอบคุณผู้จัดการ ขอบคุณคุณครูที่ได้มอบทุนการศึกษานี้ให้กับหนูนะ
รู้สึกอัลฮัมดุลิลละห์มากๆ รู้สึกดีใจนะคะ ดีใจแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์มากๆ ที่ผู้จัดการเนี่ยมอบทุนนี้ให้ เพราะว่าทุนนี้เนี่ยสามารถแบ่งเบาภาระของที่บ้านได้เยอะเลย
ก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์นะครับยาซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับ อาจารย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็คณะผู้บริหารเองหรือว่าเป็นผู้จัดการนะครับที่ได้มีการจัดสรรหาทุนนะครับให้กับนักศึกษานะครับ
ขอขอบคุณทางโรงเรียนมุสลิมสตูลวิทยามากๆเลยนะครับ ที่ให้การสนับสนุนทุนการศึกษานะ
ขอบคุณจากทางโรงเรียนนะคะที่มีโครงการดีๆแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ได้แบ่งเบาภาระที่บ้านไปเยอะเลยค่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์มากๆเลยค่ะที่ได้ทุนนี้ เพราะว่าทุนนี้นะคะเป็นทุนที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายทางบ้าน
ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอยาซากิลละไปยังผู้จัดการนะคะ ที่มอบทุนการศึกษานี้ ทุกๆเดือนเดือนละ 2,000 บาทนะคะ
ค่ะก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะที่ได้รับทุนนี้แล้วก็ยาซึกินรับผู้จัดการมากๆเลยค่ะที่ได้มอบทุนนี้ให้เพราะว่าทุนนี้เนี่ยก็ช่วยแบ่งเบาภาระของทางบ้านได้เยอะพอสมควรเลยค่ะแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะที่อาจารย์ได้เห็นความสำคัญในจุดๆนี้ค่ะก็จะขอทำอามานะห์ตรงนี้ให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
เป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนมุสลิมสตูลวิทยานะครับ รู้สึกขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับที่ทางโรงเรียนสนับสนุนทุนการศึกษาทุกๆเดือนเดือนละ 2,000 บาทนะครับ ก็ได้ตั้งแต่ปี 1ครับ จนตอนนี้ก็อยู่ปี 2 แล้วก็จะได้จนจบปี 4 เลยครับ